ปลาหางกุดกับพรจากเทพเจ้า เป็นเรื่องราวของคมชายหนุ่มผู้ยากจน ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำ วันหนึ่งเขาได้ช่วยปลาหางกุดตัวหนึ่ง จากการติดอวนของชาวประมง โดยไม่รู้ว่าปลาหางกุดตัวนี้เป็นร่างจำแลงของเทพเจ้า เพื่อเป็นการตอบแทน เทพเจ้าได้มอบพรให้คม3ข้อ ซึ่งนำไปสู่เหตุการณ์ต่างๆในเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ พร้อมข้อคิดสำคัญเกี่ยวกับชีวิต ในหมู่บ้านเล็ก ริมแม่น้ำมีชายหนุ่มชื่อ เขาเป็นคนขยันขันแข็ง แต่โชคชะตากลับไม่เคยเข้าข้าง ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความลำบาก เขามีเพียงกระท่อมเก่า ที่แทบจะพังอยู่แล้ว และต้องหาเลี้ยงชีพด้วยการหาปลาจากแม่น้ำ วันหนึ่งขณะที่เขากำลังทอดแหลมฝั่ง เขาเห็นปลาตัวหนึ่ง กระเสือกกระสนอยู่ในอวนของชาวประมง มันเป็นปลาตัวเล็กๆที่หางขาดไปครึ่งหนึ่ง ปลาตัวนี้คงรอดยากแน่ คมพึมพำก่อนจะตัดสินใจปล่อยมันลงน้ำ ทันใดนั้น คลื่นในแม่น้ำก็ไหววูบขึ้นมาผิดปกติ และแสงสีทองส่องประกายออกมา ชายชราคราวยาวในชุดคลุมโบราณปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเขา คมถอยหลังไปด้วยความตกใจ เจ้าได้ช่วยชีวิตข้า ข้าคือเทพแห่งแม่น้ำ และเพื่อเป็นการตอบแทน ข้าจะให้พรเจ้า3ข้อ เทพเจ้ากล่าวด้วยน้ำเสียงทรงอำนาจ คมตื่นเต้นสุดขีด เขาคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดออกมา ข้าอยากได้ทองคำจำนวนมาก ข้าอยากร่ำรวย เทพเจ้าพยักหน้า ก่อนจะโบกมือเบาๆ ทันใดนั้น กองทองคำก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าคม ดวงตาของเขาเป็นประกาย แต่ไม่นาน ทองคำกลับละลายกลายเป็นทราย ที่ร่วงผ่านมือของเขาอย่างรวดเร็ว นี่มันเกิดอะไรขึ้น คมร้องลั่น เทพเจ้าส่ายหน้า เจ้าขอในสิ่งที่ไม่มั่นคง ทองคำที่ไม่มีที่มา ก็ไร้ค่าและอยู่กับเจ้าได้ไม่นาน คมผิดหวัง แต่ยังไม่ยอมแพ้ เขาครุ่นคิดหนักขึ้น และกล่าวว่า ข้าขอให้บ้านของข้ากลายเป็นเรือนหรูหรา ให้ข้าอยู่สุขสบายตลอดไป เทพเจ้าพยักหน้าอีกครั้ง บ้านของคมเปลี่ยนเป็นคฤหาสน์หลังใหญ่ทันที คมแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เขาวิ่งเข้าไปข้างใน สัมผัสเฟอร์นิเจอร์หรูด้วยความดีใจ แต่เพียงไม่นาน ท้องฟ้ามืดครึ้ม พายุโหมกระหน่ำ ลมแรง พัดเรือนของเขาจนพังลงต่อหน้าต่อตา คมล้มลงกับพื้นอย่างหมดหวัง เจ้าได้มาโดยไม่ต้องพยายาม มันจึงอยู่กับเจ้าไม่นาน เทพเจ้ากล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย คมคุกเข่าลงกับพื้น น้ำตาไหลออกมา เขาเริ่มตระหนักถึงบางสิ่ง ข้าไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ข้าขอเพียงให้ข้ามีปัญญา และความสามารถที่จะสร้างชีวิตของตัวเองได้ เทพเจ้ามองเขาด้วยรอยยิ้ม นั่นแหละพรที่แท้จริง ทันใดนั้น ร่างของเทพเจ้าค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงสายน้ำที่ไหลเอื่อย คมลุกขึ้น หัวใจของเขารู้สึกเปลี่ยนไปด้วยพลังบางอย่าง เขากลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยความมุ่งมั่น ใช้สติปัญญา และความขยันหมั่นเพียรในการทำงาน จนวันหนึ่ง เขาสามารถสร้างชีวิตที่มั่นคงได้ด้วยตัวเอง ข้อคิดสอนใจ โชคชะตา ไม่ได้ถูกกำหนด จากพรของเทพเจ้า แต่มันถูกกำหนดโดย การกระทำของเราเอง ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ก็กดติดตามเพื่อรับฟังนิทานใหม่ๆได้ครับ